สวัสดีนะทุกคนนะครับนะนี่ก็คือเป็น เนื้อหาของเราที่เกี่ยวกับครั้งที่แล้วนะครับถ้าเกิดครั้งที่แล้วเราจำได้นะครับ ที่เราทำกันก็คือเราทำการแกว่งวัตถุไปมาไปมาไปมาประมาณนี้ใช่ไหมครับทีนี้การแกว่งวัตถุไปมาไปมาเนี่ยนะครับเราจะหาสองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือจับเวลาใช่ไหมครับแล้วเวลาที่ใช้ในการครบรอบเนี่ยเราเรียกว่าคาบใช่ไหมฮะเราก็หาว่าหนึ่งคาบของเรานั้นใช้เวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วพวกเราเนี่ยก็ทำการทดลองมาส่งผมนะครับอ่านี่คือตัวอย่างการทดลอง มาจากห้องนี้แหละไม่รู้ลายมือใครนะครับนะครูเอามาจากห้องห้องนี้เลยนะห้องห้าทับสามนี่แหละนะครับนะมีของใครสักคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในห้าทับสามนะครับอ่ะตรงนี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับในวิดีโอนะครับเดี๋ยวลองไปดูวิดีโอดูได้นะครับอยู่ใน ตอนที่หนึ่งนะครับชื่อว่าลูกตุ้มนะตอนที่หนึ่งนะครับอ่ะเราก็ทำการทดลองใช่ไหมทบทวนอีกนิดนึงนะเผื่องงนะครับก็คือการทดลองของเรานั้นทำที่โลกกับทำที่ดวงจันทร์นะครับนะในวิดีโอมีงานให้ส่งด้วยหนึ่งงานนะครับวันนี้นะในวิดีโอมีงานให้ส่งด้วยหนึ่งงานลองกลับไปดูนะครับในตอนที่แล้วนะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับนะจะเป็น การคำนวณนะครับซึ่งครูจะสอบด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะสอนพวกเรานะครับสดๆเพราะว่าถ้าเกิดอัดวิดีโอไว้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราอาจจะแบบว่าไม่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 เข้าใจแล้วไม่ไม่รู้จะถามยังไงนะครับอ่ะ แต่ตอนนี้นะครับใครที่ดูวิดีโอตรงนี้ย้อนหลังก็สามารถถามได้นะครับนะแต่ว่าตรงนี้รอบสดนะสามารถถามได้นี่คือที่เพื่อนบันทึกมานะครับครูมาแปลงเป็นกราฟอย่างนี้นะนะครูมามาแปลงเป็นกราฟอย่างนี้ นะครับเรียบร้อยนะครับคาบคืออะไรนะคาบคือเวลาครบหนึ่งรอบนะครับ เวลาครบหนึ่งรอบ กราฟนี้ทุกคนส่งผมเนาะผมจำได้ทุกคนทำส่งผมครบทุกคนนะครับนะประมาณนี้ครับอ่ะ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง การคำนวณนิดนึงนะครับนะ อ่ะการคำนวณคืออย่างนี้ครับผมบางครั้งเนี่ยนะครับนะเรามีตัวปัญหาของเราใช่ไหมครับ ปัญหาของเราเนี่ยคือเรามีการแกว่งเชือกใช่ไหมที่มีความยาวความสั้นไม่เท่ากันใช่ไหมครับบางทีเราก็แกว่งเชือกยาวๆ ใช่ไหมครับบางทีเราก็แกว่งเชือกสั้นๆใช่ไหมครับ เชือกสั้นๆเนี่ยคาบมันเป็นไงครับ คาบมันจะเร็วใช่ไหมคาบมันจะหมดเร็วนะครับก็คือว่าคาบเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับเพื่อนทำการทดลองมาว่าถ้าเชือกเนี่ยมัน ศูนย์จุดสี่ เมตรเนี่ยครบรอบใช้แค่ หนึ่งจุดสอง วิใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมติยังไงฮะเรามาลองดูนะฮะเชือกของเราถ้าเป็นหนึ่งเมตร ใช้เท่าไหร่ครับสองวิ แสดงว่ายิ่งเชือกยาวเวลาครบรอบยิ่งต้องใช้เวลามากขึ้นโอเคไหมฟังใหม่ยิ่งเชือกยาวเวลาครบรอบยิ่งมากขึ้นโอเคไหมครับอ่ะการที่เชือกยาวเวลาครบรอบยิ่งมากขึ้นนั้น เชือกเนี่ยนะครับเราจะใช้ตัว L นะครับใช้ตัว L นะ นะฮะส่วนเวลาในการครบรอบเนี่ยก็คือตัวอะไรครับตัว T ใหญ่นะครับดังนั้นแล้วเราจะได้ว่า T ใหญ่นั้นนะครับนะจะสอดคล้องใช่ไหมจะสอดคล้อง กับอะไรครับกับ L ซึ่งเราเห็นแล้วว่าถ้าเชือกสั้นเวลาก็น้อยถ้าเชือกยาวเวลาก็มาก ฟังใหม่นะเชือกสั้นเวลาน้อยนะครับเชือกยาวเวลามากซึ่งก็จริงนะครับอ่ะทีนี้ไอการไอสอดคล้องกันแบบนี้นะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ที่ชื่อว่าการแปรผันนะฟังให้ดีนะการแปรผัน นะการแปรผัน อ่ะการแปรผันนะเดี๋ยวทบทวนอีกรอบนึงนะครับการแปรผันเนี่ยนะครับนะมีอยู่สองลักษณะนะครับ การแปรผันมีอยู่สองลักษณะนะครับเราจะใช้คำว่าแปรผันตรงนะครับ แปรผันตรงนะครับแปรผันตรงกับแปรผกผัน กับแปรผกผัน แปรผันตรงคืออะไรแปรผันตรงอย่างเช่นอย่างเช่นฟังให้ดีนะครูไผ่อายุเยอะนะครับ อายุมาก เงินเดือนนะฮะก็มากด้วย อันนี้แปรผันไหม ก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอายุของครูไผ่มากขึ้น เงินเดือนก็มากขึ้นใช่ไหมครับคือ ปริมาณอายุเยอะปริมาณเงินเดือนก็มากตามหรือถ้าเกิดอายุน้อย นะอายุน้อยนะครับเงินเดือนจะน้อย
เงินเดือนน้อย
เออถูกต้องประมาณนี้ มันก็คือเป็นเป็นสัดส่วนที่แบบว่าไปพร้อมๆกันประมาณนี้นะครับนะแต่แปรผกผันไม่ใช่นะครับสมมุติว่าผมบอกว่าอายุมาก นะครับ
เงินเดือนน้อย
เออไม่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 ใช่เอาเอาเอาเงินเดือนนี่มันมันดูแบบเดี๋ยวไปขัดแย้งกันตรงนี้นะครับเอาไปอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
จำนวนผมดีกว่า จำนวนผมคือผู้ชายหลายคนเนี่ยพอเริ่มแก่ตัวไปผมร่วงใช่ไหม
ผมน้อย
อายุมากผมผมน้อยแต่พวกเราเนี่ยเด็กวัยรุ่นนะครับนะอายุน้อยๆเนี่ยผมเต็มหัวเลยใช่ไหมอายุน้อย
ผมมากครับ
จำนวนผมมากนะหลายๆคนก็แบบว่าไป ชอบนะตัดแต่งทรงผมให้มันเท่ๆใช่ไหมอันนี้ครูก็เข้าใจครูเคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนนะครับอายุน้อยผมก็จะมากอ่ะเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับอ่าอันนึงมากนะครับแต่อันนึงจะน้อยใช่ไหมฮะส่วนอันนึงน้อยอันนึงจะมากเนี่ยมันจะตรงกันข้ามกันใช่ไหมจะสังเกตว่ามันไม่เหมือนอันแรกอันแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าแปรผันตรงอันอันที่สองเราเรียกว่าแปรผกผัน แสดงว่าแสดงว่าเชือกยาวกับคาบเนี่ยมันแปรผันตรงกันใช่ไหมเพราะว่าอะไรครับยิ่งเชือกยาวคาบยิ่งเยอะใช่ไหมยิ่งเชือกยาวคาบยิ่งเยอะใช่ไหมอันนี้คือคาบน้อย เพราะเชือกมันอะไรฮะ เชือกมันสั้น L มันสั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด L มันมาก คาบก็เยอะอ่ะหลายคนงงคำว่าคาบครูไผ่ใช้คำแบบธรรมดาได้ไหมคำว่าคาบฟังแล้วงงคาบคืออะไรครับเวลาครบรอบแค่นั้นเองนะครับคาบคือเวลาครบรอบอ่ะมาฮะวันนี้เราจะมาลองคำนวณนะครับไอ้เรื่องพวกนี้ดูนะครับนะอ่ะดูสูตรการคำนวณกันครับ สูตรมันอาจจะดูงงๆนิดนึงนะครับสูตรคือแบบนี้ครับนะฮะคือ ที หนึ่ง ส่วน ที สอง นะครับ ที หนึ่ง ส่วน ที สอง เท่ากับ square root แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง เอาใหม่นะ ที หนึ่ง ส่วน ที สอง เท่ากับ square root แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง นะฮะเมื่อ T คือคาบ นะครับ และ L คือความยาวเชือก นะและ L คือความยาวเชือก นะครับอ่ะฟังให้ดีนะอ่ะมาครับอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าผมเชื่อในพลังของพวกเรานะครับนะพวกเรานี้เรียนนะฮะสายศิลป์ใช่ไหมฮะก็มีเรียนคณิตศาสตร์นะคณิตศาสตร์ของผมกากมากนะครับนะเทียบกับของคณิตศาสตร์เนี่ยแบบว่ายังกระจอกนักนะครับอ่ะอ่ะดูครับเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยผมแกว่งมวลนะครับด้วยคาบสองวินาทีนะครับแกว่งมวลด้วยคาบสองวินาทีเชือกผมยาวสิบเซน ถ้าเกิดต้องการคาบสามวินาทีเชือกต้องยาวเท่าไหร่อ่ะผมตั้งสูตรก่อน ที หนึ่ง ส่วน ที สอง มีค่าเท่ากับ square root ของ แอล หนึ่งส่วน
แอลหนึ่งส่วนแอลสอง
แอลสอง นะครับอ่ะดูนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับถ้าเกิดสองวิแสดงว่าเชือกสั้นถูกต้องไหม แม้สองวิก็ครบรอบแล้วใช่ไหมสามวิครบรอบแสดงว่าเชือกยาวนะแสดงว่าตอนแรกเชือกสั้น นะครับแล้วตอนหลังเป็นไงครับเชือกยาว
เชือกยาว
ยาว
ใช่ไหมเชือกยาวกว่านะครับอ่ะตรงนี้ T ตรงนี้ตอนแรกเรียกว่า ที หนึ่ง แล้วกันนะ ที หนึ่ง มีค่าสองวินะครับ ที สอง มีค่าสามวิ
สามวิ
นะประมาณนี้ครับอ่ะเชือกตอนแรกมีความยาว L เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบเซนติเมตร
สิบ
L เท่ากับสิบเซน
ครับคำถามคือตอนหลังเนี่ยนะครับ L เนี่ยเดาได้เลย L ต้องมากกว่าสิบเซนแน่เพราะว่าไงครับ
ประมาณสิบห้าเซน
เออเห็นไหมเชือกมันยาว
เพราะเชือกมันยาวฝ่า
มันยาวกว่ามันยาวขึ้นใช่ไหมครับนี่แหละนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้ว่าเราคำนวณว่าแล้วตอนหลังอ่ะเชือกมันยาวเท่าไหร่แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากอ่ะว่ากันตามสูตรเลยครับว่ากันตามสูตรเลยตอนนี้ผมมีทุกอย่างแล้วครับ
ครับ
ที หนึ่ง ผมได้สองนะครับ
สองหารสาม
ทีสอง ผมได้สามนะครับตรงนี้เป็น square root ของสิบส่วนด้วย
เท่ากับ
แอลสอง
สิบ
ใช่ไหม แอล สอง ไม่รู้นี่
เราเราไม่รู้
นะ แอล สอง ยังเป็นปริศนาอยู่ใช่ไหมครับอ่ะ
ครับ
ไอไอตัวที่เราจะหาดันไปอยู่ใน root นะฮะนะเพราะฉะนั้นตอนที่เราเรียนนะครับเราก็คือเราจะต้องทำการยกกำลังสองทั้งสองข้างเพื่อให้ root มันหายใช่ไหมถ้าจำได้เรายกกำลังสองทั้งสองข้างให้
ถ้าสอง พอหลุดหลุด
root มันหายเพราะตัวที่เราต้องการมันอยู่ในเนี้ยใช่ไหมครับทีนี้ เราก็จะได้ว่าเราก็จะได้ว่าสองยกกำลังสองได้สี่
สี่
ใช่ไหมครับสามกำลังสองได้เก้า
หก
เก้าเก้า
ไปเก้าหกปี
นะครับสามคูณสองได้หกสามคูณอ่าสามกำลังสองความหมายมันคือสามคูณสามนะครับคือได้เก้าเนาะ
เก้าครับเก้าเก้า ครับครับ
อ่ะโอเคครับทีนี้ไอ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 
ผมพูดผิดเอง
root เนี่ยนะครับพอมันโดนกำลังสองมันคือหายไปเลยนะครับมันก็เลยจะ
หายไปครับ
หลุดครับ
สิบ
สิบส่วน
นะครับแล้วก็
L สอง
ส่วน แอล สอง ครับง่ายๆครับอันนี้ไขว้ไปทางนี้อันนี้ไขว้ไปทางนี้ถึงตรงนี้เนี่ยผมอนุญาตใช้เครื่องคิดเลขได้เพราะว่ามัน สบายๆไม่ไม่ได้เครียดมาก แอล สอง ไปเจอกับสี่นะครับแล้วก็เก้าไปเจอกับสิบใช่ไหมเก้าไปคูณกับสิบ
สิบ
ก็จะเป็นเก้าสิบแสดงว่าผมจะได้ว่า สี่ แอล เท่ากับเท่าไหร่
L เท่ากับเก้าสิบ
เก้าสิบ นะครับเราย้ายสมการง่ายๆ L เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับเก้าสิบหารด้วยสี่นะครับอ่ะ
สองสี่ถูกละเออ
เราถ้าถ้าเราแบบว่ามีเครื่องคิดเลขก็กดเครื่องคิดเลขดูนะครับเก้าสิบหารด้วยสี่ได้เท่าไหร่ นี่ฮะ ยี่สิบสองจุดห้าครับโอ้โหเยอะกว่าที่คิดนะฮะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองจุดห้า
เยอะ
เซนติเมตรนะครับตะกี้เราเดาว่าประมาณสิบห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าครับ
นะต้องต้องใช้ถึง ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับจากแกว่งที่แบบว่าไปกลับใช้เวลาสองวินะครับเราต้องใช้เชือก
โอ้
ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรมันถึงจะได้ไปกลับแล้วได้สามวินะครับนี่คือโจทย์ข้อแรกนะครับนะคิดว่าน่าจะยังพอเข้าใจอยู่นะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับนะอ่ะ
วิ ได้
ไม่ยากครับ
มาครับไม่ยากครับอ่ะแค่สี่ข้อจบเลยครับผมสัญญาครับนี่คือข้อที่หนึ่งไปแล้วนะครับนะอ่ะต่อมาครับข้อที่สองครับมาฮะ คล้ายๆเดิมครับลุยครับ ที หนึ่ง ส่วน ที สอง เท่ากับ square root ของ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง อ่ะทีนี้โจทย์มันว่าไงเขาบอกว่าแกว่งใช้
ทีหนึ่งเท่ากับสิบ
ใช้คาบสิบวิใช่ไหมฮะแต่เชือกนี้เชือกยาว
ครับ
หนึ่งจุดห้า เมตร ถ้าเกิดต้องการเหลือแค่สามวิเนี่ยต้องใช้เชือกเท่าไหร่โอ้โห เป็นไงฮะ
มันถอยหลัง
สบายมากเลยใช่ไหมแต่ตอนแรกเชือกยาวใช่ไหมตอนแรกเชือกยาว
มันไม่ต้องเลย
มันเลยได้คาบสิบวิใช่ไหมไอ้คุณก็ลองทำนายดูได้เลยว่าถ้าต้องการคาบแค่สามวิเออเออมันต้องสั้นลงแน่ๆใช่ไหมเชือกมัน
เดี๋ยวสักห้า
ครับ
ต้องสั้นลงแน่ๆนะครับนะอ่ะประมาณนี้ครับลุยครับผมอ่ะโซโล่ครับไอ้นี้ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนะอ่ะเราก็จะได้แล้วว่าอ่ะตอนแรกเชือกยาวเอาเราจะวาดรูปเพื่อเป็นการ เช็คอีกทีหนึ่งด้วยว่าเราไม่ได้แบบเข้าใจผิดนะครับนะอ่ะตอนแรกเชือกยาว นะตอนหลังเชือกสั้นใช่ไหมครับตอนเชือกยาวเนี่ยไปกลับเนี่ยนะ ใช้เวลาเท่าไหร่ครับสิบใช่ไหม
สิบวิ
วินาทีไปกลับนะครับตอนเชือกสั้นใช้เวลาไปกลับคือเท่าไหร่ครับสามวินาทีนะครับ
สามวิ
สามวิ
เราเรียกว่า ที หนึ่ง กับ ที สอง นะครับ
อ๋อ
ไอเชือกยาวตรงนี้นะอ่ะผมผมให้เป็นเซนติเมตรแล้วกันเนาะ หนึ่งจุดห้า เมตรคือหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนาะจะได้แบบว่าคล้ายๆข้อตะกี้นะฮะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับอ่ะไอ้นี่คือ แอล หนึ่ง คือหนึ่งร้อยห้าสิบเซน แอล สอง คือเท่าไหร่นี่คือคำถามนะครับอ่ะลุยครับใส่ไปครับ ที หนึ่ง ได้สิบ
เท่ากับสิบ
สิบ
ที สอง
ส่วนสอง
หารส่วน
สาม
สาม
ส่วนสาม เท่ากับ
square root ของ แอล หนึ่งได้
L หนึ่งเท่ากับหนึ่งจุดห้าร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้า หนึ่งจุดห้า อ่ะร้อยห้าสิบเซนติเมตรแล้วกันเนาะไอ้นี้เมตรมันมันดูเป็นทศนิยมมันดูยากนะครับงั้น
ครับ
แอล สอง คือตรงนี้นะครับอ่ะครูไผ่เป็นไงครับเหมือนเดิมมาไม้เดิมเลยก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับอ่ะผลที่ได้เป็นยังไงแล้วยกกำลังสอง
กำลังสอง
หนึ่งร้อยส่วนเก้า
สองข้าง หนึ่งร้อยส่วนเก้า very good ครับตรงนี้ครับได้ ร้อยห้าสิบ
เท่ากับร้อยร้อยห้าสิบส่วนสอง
ส่วน
L L สอง
เออ L L สอง L สอง อันนี้ฟาดไปตรงนี้อันนี้ฟาดไปตรงนี้ครับหนึ่งร้อยก็จะคูณกับ
ครับ
L สองนะครับ
สอง
แล้วก็เก้าคูณกับร้อยห้าสิบ
ห้าเอ้ยมา
ห้าสิบ
นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะเราลองดูนะอ่ะเราก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะครับนะเก้าคูณร้อยห้าสิบนะได้หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
พัน พันสามร้อยห้าสิบ
แล้วเราก็ช้อนหนึ่งร้อยมาหารด้านใต้
หารหนึ่งร้อย
ใช่ไหมครับ
อ่าหนึ่งร้อย
เราเราก็กดเครื่องคิดเลขได้ใช่ไหมครับ
ศูนย์ตัดศูนย์
ก็จะได้ว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หารด้วยหนึ่งร้อย นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดห้านะครับ
สิบสามจุดห้าสิบ
หก
เซนติเมตรนะครับนะโอ้โหสั้นไปเยอะเลยนะ คือจากหนึ่งร้อยห้าสิบเซนเนี่ยเราใช้แค่ สิบสามจุดห้า
สิบสาม
เซนติเมตรก็คือได้เลยนะครับนะ ก็คือจะได้ละสามวิประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนะสบายๆมากอ่ะทีนี้ลองมาดูตรงนี้ต่อครับ เหลืออีกสองข้อจะเป็นอิสระแล้วครับมาโอเคนะครับ มาฟังกันครับมาฮะลองดูครับแกว่งมวลด้วยเชือกนะฮะที่มีความยาวเชือกสี่สิบเซนเกิดคาบการเคลื่อนที่ สองจุดห้า โอเคนะสี่สิบเซนนะได้ไปกลับนะ สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดเอาเชือกหดสั้นเหลือแค่สิบ
ครับ
สิบเซน
เซน คาบจะมีค่าเท่าไหร่ตั้งสมการ ทีหนึ่งส่วน
ครบรอบเท่าไหร่
ที สอง ใช่ไหมครับเท่ากับ square root ของ
ครับ
แอล
รูทแอลหนึ่งส่วนแอล
หนึ่งส่วนแอลสอง
สอง
อ่ะตอนแรกเข้าใจว่าเชือกมันยาวใช่ไหมเชือกมันยาว
ครับ
ตอนหลังเหมือนเชือกจะสั้นใช่ไหมครับตอนที่เชือกยาวนั้นเชือกยาวสี่สิบเซนนะครับ
สี่สิบเซน
ตอนสั้นนี่สั้นแค่สิบเซนนะครับอ่ะทีนี้การไปกลับของเราก็คือจะไปแบบนี้นะไป กลับนะครับ ไปกลับอ่ะไปกลับตรงนี้นะฮะใช้เวลาในการเคลื่อนที่นะอยู่ที่สองจุดห้า
สองจุดห้า
วินาทีคำถามคือตอนนี้มันต้องน้อยลงแน่นอนนะครับ นะฮะอันนี้อันนี้คือมันต้องน้อยลงแน่นอนนะครับตรง t ตรงสองตรงเนี้ยมีค่ากี่วินาทีประมาณนี้นะครับอ่ะลุยครับผม
อ๋อ
อ่ะเริ่มเลยแสดงว่าสิ่งที่ครูไผ่มีคือ ที หนึ่ง แต่ไม่มี ที สอง นะข้อนี้นะเออข้อนี้แปลกนะ
ต้องการหาทีสอง
เออต้องการหา ที สอง แต่ แอล หนึ่ง แอล สอง นี่คือรู้หมดแล้วใช่ไหม
ดูหมดแล้วครับ
นี่ แอล หนึ่ง แอล สอง อ่ะผมก็เอาไปใส่ครับ แอล หนึ่ง ผมได้สี่สิบครับ แอล สอง ผมได้สิบครับประมาณนี้ตัดได้นะ
สิบ ยกยกข้างหลัง
ชึบนะฮะ สี่หารหนึ่งก็คือได้สี่ไหม
ได้สี่ครับ
เออเข้าใจว่า root สี่นี่เราเราพอจะหาได้ใช่ไหม root สี่ได้เท่าไหร่ครับมีใครทราบบ้าง
รูทสี่ได้สอง
สอง
ยอดสุดยอดมันใช่เลยฮะ สองจุดห้า ส่วนด้วย ที สอง ครับ root สี่ได้สองครับประมาณนี้นะครับตรงนี้นะมันเหมือนมีส่วนหนึ่งเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะก็คือมัน
ก็คือ
ครับ
ไม่มีอะไรนะครับอ่ะงั้นเอาหนึ่งไปคูณกับ
หนึ่งครับ
สองจุดห้า ก็คือได้หนึ่งเนาะ
สองจุดห้า
ส่วนสองไปเจอกับทีสอง
สองจุดห้าก็ คูณ
ได้แบบนี้นี่คือเราไขว้ไปอย่างนี้เราไขว้ไปครับคูณไขว้ไปนะครับคูณไขว้คูณไขว้แบบนี้นะครับนะสิ่งที่ผมได้คือ e เลขสองเนี่ยนะครับมันก็ควรจะต้องช้อนไปหาตรงนี้นะครับ ทีสอง
ครับ
ก็เลยมีค่าเท่ากับ สองจุดห้า
สองจุดห้าหารสอง
หารด้วยสอง ครับผมครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว
สอง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมได้คือ สองจุดห้า หารด้วยสองครับผลลัพธ์ที่ได้คือ หนึ่งจุดสองห้า
หนึ่งจุดสองห้า
งั้นแสดงว่า หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยความหมายมันคืออะไรความหมายมันก็คือว่าเวลาใช่ไหม
ภาพ
ครับ
อันหลังใช่ไหมเวลาคาบ
ใช่ครับ เชือกสั้น
คาบเออเชือกมันสั้นแสดงว่ามันเวลามันจะครบรอบมันก็จะมันครบรอบเร็วใช่ไหม
เวลามันจะ
เร็วกว่า
เออจากที่ สองจุดห้า ทุกๆ สองจุดห้า ครบรอบตอนนี้ครบรอบที่ หนึ่งจุดสองห้า ก็ครบรอบ
สองห้า
ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับนะโอเค
ครับ
ข้อสุดท้ายถ้าพวกคุณทำถูกเลิกทันทีครับจริงๆแล้วผมมีอีกสองข้อแต่ผมไม่อยากสอนละนะครับอ่ะถ้าข้อสุดท้ายทำถูกเลิกเลิกเลยครับเลิกเลยครับมาเลยฮะอ่ะโอเคครับดีลฮะดีลฮะโอเคครับมาฮะอ่ะอาจจะมองไม่เห็นโจทย์ดีๆเท่าไหร่อ่ะมาครับ
อ๋อ โอเคครับ อ่ะ
ไม่เป็นไรครับครู
อ่ะมาเลยฮะเขาบอกว่าแกว่งมวลนะฮะด้วยเชือกที่มีความยาวห้าเซน เกิดคาบการเคลื่อนที่หนึ่งวิ ถ้าเกิดหดเชือกเหลือแค่สี่สิบห้าเซนนะครับเฮ้ยไม่ใช่หดเชือกสิครูตูต้องใช้คำว่ายืดเชือกใช่ไหม ถ้ายืดเชือกนะถ้าเชือกยาวขึ้นสินะยาวขึ้น ไม่ใช่สั้นลงนะครับ ถ้าเชือกยาวขึ้นนะครับสี่สิบห้าเป็นสี่สิบห้าเซนนะโอ้เดี๋ยวโทษทีโทษทีนะเดี๋ยวขอแก้ให้มันดีๆ นี่ทุเรศมากเอาใหม่เอาใหม่นะครับเดี๋ยวขอแก้ดีๆอันนี้ไม่ไม่เอาแล้วนะครับนะอันนี้เดี๋ยวขอใช้ลิควิดลบไปก่อนนะครับนะ เอาไม่เอาไม่ออกอีกอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นะครับขอใช้ลิควิดลบนิดนึงนะครับ โอเค ถ้าเชือก นะครับถ้าเชือกยาวขึ้นเป็นสี่สิบห้าเซน ไม่ใช่หดสั้นลงนะครับหดสั้นยังไงจากห้าเป็นสี่สิบห้าต้องยาวขึ้นนะครับถ้าเชือกนะครับ ยาวขึ้น นะครับเป็น สี่สิบห้าเซนนะครับ
เป็น
นะครับคำถามก็คือว่าแล้วคาบจะมีค่าเท่าไหร่ครับ แล้ว
ต้องมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับต้องมีมากขึ้นครับเดิมเนี่ยไปกลับใช้หนึ่งวิใช่ไหมครับตอนนี้
ครับ
ครับ
อืม
สี่สิบห้าเซนครับไปกลับ
ยาว
กี่วิครับอ่าเดี๋ยวผมวาดรูปให้
อ๋อมันยาวอ๋อใช่ครับ
ตอนแรกเนี่ย
สักสี่ สักสี่วิ
ห้าเซนห้าเซนตอนหลังนี่ยาวขึ้นเยอะเลยเป็นสี่สิบห้าเซน
อืมเวลาต้องนานกว่า
ต้องเออต้องเยอะขึ้นเวลาต้องนานนานขึ้นใช่ไหมฮะอ่ะอันนี้คือปึ๊บปึ๊บนะครับอันนี้หนึ่งวินะครับ
อย่า
อันนี้ ปึ๊บปึ๊บนะครับอันนี้กี่วิครับอ่ะลองดูครับ จัดการครับใครได้คำตอบตอบมาเลยครับ
ประมาณสัก
ครับครับ
ทีหนึ่ง ไม่ทันแล้ว
อือฮึ อาจจะย้อนดูตัวอย่างข้อตะกี้ก็ได้ครับคล้ายๆกัน ใครได้คำตอบตอบเลยนะครับ มีบางคนกำลังฟังพระเทศอยู่ด้วยนะครับผมได้ยินนะครับนะ เจ๋งมากเลยนะครับ
อือฮึ
<laughs> ดีแล้วครับดีแล้วครับใจสงบครับผมชอบนะฮะ
แต่สงบ เก้าวิป่ะครับ
อ่าโอเค ลองดูนะครับนะนะครับ ตอนนี้มีนะฮะเยาวชนปลดแอกแล้วนะครับนะมาแล้วหนึ่งคนนะครับอ่าดูซิถูกไหมนะอ่ามาฮะ ที หนึ่งส่วน ที สอง เท่ากับ square root ของ แอล หนึ่ง ส่วน แอล สอง นะครับ มาครับ เราจะเห็นว่าในตอนแรกเนี่ยนะครับ ไปกลับนะในตอนแรกนะใช้หนึ่งวิ ตอนหลังใช้กี่วิใช่ไหมนะตรงนี้นะ ตรงนี้คือ แอล หนึ่ง
ครับ
นี่คือ แอล สอง นะครับ อ่ะ ครูไผ่ก็ใส่ไปเลยครับ ที หนึ่งเหมือนครูจะมีได้หนึ่ง ที สอง ครูไม่รู้ แต่ครูเดาว่ามากกว่าหนึ่งแน่ๆ เพราะเชือกมันยาวกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมเชือกมันยาวกว่า เดาว่ามากกว่าแน่ๆงั้นตอนนี้เราจะเห็นว่า แอล หนึ่ง นะฮะ แอล หนึ่ง ได้ห้านะครับ แอล สอง ได้เท่าไหร่ แอล สอง ได้สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ตัดได้ตัดได้ อ่ะห้ากับสี่สิบห้ามันจะใช้แม่ห้าตัดได้ไหมห้าหนึ่งห้า
อ๋อปิดเสียง
ห้าเก้า สี่สิบห้าใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะถึงตรงนี้นะครับนะถึงตรงนี้นะ สิ่งที่ผมมีก็คือว่าผมจะเห็นว่าอ่ะตรงนี้นะ นี่คือ t นี้ใช่ไหมครับหนึ่งเนี่ย ถ้าเราถอด root เนี่ยนะครับอ่ะนี่เราเราเรามองเป็นสองก้อนนะ ข้างบน root หนึ่งได้หนึ่งเนาะใช่ไหมครับ
ได้หนึ่งครับข้างล่างได้สาม
root ได้สามครับ สุดยอดฮะนั่นแสดงว่า t เห็นไหมสองที่อยู่ด้านใต้เนี่ยหนึ่งส่วน t สองเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามหลักการก็คือว่าเอาเจ้าสามตรงนี้นะครับไขว้ไปเจอหนึ่งตรงนี้ แล้วเอาสองตรงนี้ไขว้ไปเจอนี่โอ้โหสุดยอด
ตอบสาม
ที สอง มีค่าเท่ากับสามวินาทีนะครับ
ครึ่ง
หรือว่าพูดง่ายๆก็คือว่ามันจะครบรอบใช่ไหมครบรอบทุกๆเท่าไหร่ครับสามวินาที
สามวินาที
โยประมาณนี้ครับ โอเคครับเป็นอิสระแล้วนะครับเดี๋ยวขอ stop ที่ recording